สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาชมงานแสดงในโครงการศิลปนิพนธ์ทางศิลปะการแสดง การสอบทักษะนาฏยศิลป์พื้นเมืองขั้นสูงครั้งที่ 25 ณ ลานกลางแจ้งคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เชิญชมได้เลยค่ะ
การแสดงชุดที่สี่ มีชื่อว่า ฟ้อนศรีโคตรบูรณ์ ในอดีต อาณาจักรศรีโคตรบูรณ์เคยเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และรุ่งเรือง ตั้งอยู่ในภูมิภาคลุ่มน้ำโขง โดยมีศูนย์กลางอยู่ในเขตนครพนมและสกลนคร อาณาจักรนี้เคยเป็นที่รู้จักในด้านศิลปะและวัฒนธรรมที่รุ่งเรืองอย่างมาก โดยเฉพาะในด้านดนตรีและนาฏศิลป์ ซึ่งมีการแสดงศิลปะต่างๆ ที่เป็นที่นิยมในทุกหัวเมือง เครื่องแต่งกายของผู้แสดงนั้นจะเป็นเสื้อแขนกระบอกสีดำ ครีบแดง ผ้าถุงสีดำ ผ้าคาดเอวสีแดง พร้อมเครื่องประดับเงินต่างๆ เช่น ตุ้มหู สร้อยคอ กำไลเงิน และผมเกล้ามวยสูง รัดเกล้าด้วยผ้าแดง ท่วงทำนองที่ใช้ประกอบการฟ้อนรำนั้น เรียกว่า ลายศรีโคตรบูรณ์ หรือบางครั้งเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ลมพัดไผ่ เนื่องจากท่วงทำนองของเพลงมีลักษณะโยกโอนเอนคล้ายกับลำไผ่ที่ยืนพลิ้วไปตามลม และลูกเล่นต่างๆ ภายในทำนองเพลงที่สะบัดพลิ้วไหวเหมือนใบไผ่ที่พลิ้วเล่นลมไปตามกระแสลมบรรยากาศ
การแสดงที่ 5 ฟ้อนลายกลองกิ่งกุสุมาลย์ กลองกิ่งหรือกลองจิ้งเป็นกลองขนาดใหญ่ ใช้ตีแข่งขันที่เรียกว่าเส็งกอง และยังนิยมวางนอนกับพื้น ตีเป็นท่าต่างๆ เรียกว่าลายกลอง เวลาตีจะเคลื่อนไหวร่างกายหรือตีท่าทางแสดงลวดลายหรือท่าสัตว์ต่างๆ ที่ตนรู้จัก และมีการตั้งชื่อท่าตีกลองนั้นแตกต่างกันไป ซึ่งเรียกเป็นแบบแผนว่าลายกลองที่เป็นลักษณะ หรือเอกลักษณ์ทางศิลปะการแสดงทางดนตรี กลองเส็งในที่นี้คือกลองที่ขุดด้วยไม้ ลักษณะปากกว้างก้นเล็ก ใช้หนังวัวหรือหนังควายแล้วแต่ความนิยมขึงหน้ากลองและก้นกลองไว้ การเร่งให้หนังกลองตึงทำโดยการเร่งหรือคลายเชือกหนังที่ร้อยโยงแผ่นหนัง การแต่งกายของผู้แสดงลายกลองแต่เดิมนุ่งผ้าเตี่ยวปล่อยชายเป็นหาง ที่เรียกว่านุ่งผ้าแบบเสือลากหาง ไม่สวมเสื้อ แต่ในปัจจุบันแต่งกายแบบพื้นบ้านทั่วๆไป เมื่อดนตรีบรรเลงทำนองชาวโสแล้ว ผู้แสดงลายกลองก็จะก้มกราบรำลึกครูบาอาจารย์ แล้วถือไม้ตีกลองกิ่งสองลูก ตีหน้ากลองพร้อมกันเป็นสัญญาณเริ่มการแสดง
การแสดงชุดที่ 7 ฟ้อนมหาไซ ฟ้อนมหาไซนะคะ เป็นศิลปะการแสดงพื้นเมืองของประเทศลาว ซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากแคว้นสะหวันนะเขต ฟ้อนนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของท่าที่อ่อนช้อย สง่างาม และมักใช้ในโอกาสสำคัญต่างๆ เช่น งานบุญ งานประเพณี หรือว่าการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองค่ะ ลักษณะของฟ้อนมหาไซนี้นะคะ ก็จะมีท่วงท่าที่อ่อนช้อย ซึ่งสะท้อนถึงวัฒนธรรม และจิตวิญญาณของชาวลาว การแต่งกายก็มักจะแต่งกายเป็นชุดพื้นเมืองลาวที่มีลวดลายงดงาม นุ่งผ้าซิ่น คาดเข็มขัด และสวมเครื่องประดับค่ะ ดนตรีที่ใช้ประกอบนะคะ ใช้ดนตรีพื้นเมืองลาว เช่น แคน กลอง และเครื่องดนตรีอื่น ๆ ที่ให้จังหวะสนุกสนานค่ะ ส่วนที่มาของชื่อมหาไซมาจากชื่อของเมืองมหาไซซึ่งเป็นเมืองหนึ่งในแขวงคำม่วนที่อยู่ในประเทศลาว มีความเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์มากมายของลาว ความสำคัญของฟ้อนมหาไซนี้นะคะ แสดงถึงเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของลาว และเป็นสัญลักษณ์ของความรัก ความสามัคคี และความเคารพต่อประเพณี นอกจากนี้ยังใช้เป็นสื่อในการเผยแผ่วัฒนธรรมลาวไปยังประเทศอื่น ๆ อีกด้วยค่ะ
การแสดงชุดที่ 8 ฟ้อนตังหวายบ้านเจียด การรำตังหวายเป็นการร่ายรำพื้นเมืองของชาวบ้านเจียด อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีต้นกำเนิดมาจากการรำถวายเทพเจ้า ที่ชาวบ้านนับถือว่ามีอิทธิฤทธิ์ สามารถดลบันดาลสิ่งต่างๆให้ได้ ทั้งนี้สันนิษฐานคำว่ารำตังหวาย กร่อนเสียงมาจากคำว่าตั้งหวายหรือรำถวาย อันหมายถึงรำถวายเทพเจ้าผีสางต่างๆ เพื่อแก้บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือ ฟ้อนตังหวายบ้านเจียดเป็นการแสดงที่มีมาตั้งแต่อดีต เกิดจากการผสมผสานระหว่างศิลปะการฟ้อนพื้นบ้านอีสานกับวัฒนธรรมของกลุ่มชาติที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ ลักษณะของการฟ้อน ท่วงท่าของการฟ้อนตังหวายมีความอ่อนช้อยและพลิ้วไหวตามจังหวะดนตรี ใช้การเคลื่อนไหวแขนและมือเป็นหลักโดยมีความคล้ายการสานหวาย มีการยกแขนและข้อมืออย่างอ่อนช้อย พร้อมสะบัดปลายนิ้วเล็กน้อย การก้าวเท้าเป็นจังหวะไปข้างหน้าและถอยหลังอย่างนุ่มนวล ในบางช่วงของการฟ้อน จะมีการหมุนตัวเบาๆ หรือเปลี่ยนทิศทางการก้าวเดินเพื่อเพิ่มความพลิ้วไหว เครื่องแต่งกายมักเป็นชุดพื้นเมืองของชาวอีสาน เช่น ผ้าซิ่นลายพื้นเมืองและเสื้อแขนกระบอกหรือลูกไม้ เครื่องประดับสร้อยเงินหรือเข็มขัดเงิน การฟ้อนตังหวายใช้เครื่องดนตรีพื้นบ้าน เช่น แคน กลอง ฉิ่ง และพิณประกอบการแสดง
การแสดงโชว์ที่ 9 การแสดงชุดนี้ชื่อ ฟ้อนหางนกยูง ประวัติความเป็นมา ฟ้อนหางนกยูงเป็นศิลปะการฟ้อนรำของชาวนครพนมตั้งแต่อดีตถือกำเนิดขึ้นจากพิธีกรรมความเชื่อของชาวนครพนม ซึ่งมีความเชื่อเรื่องฤกษ์ยามของขลัง ความเชื่อเรื่องปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ความเชื่อในอำนาจสิ่งเหนือธรรมชาติ เช่น เรื่องผีปู่ตา ผีตาแหก ผีมเหสักหลักเมือง เชื่อกันว่าผีสามารถดลบันดาลให้มีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ถึงแม้พุทธศาสนาจะมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของชาวนครพนม แต่ความเชื่อเรื่องภูตผีวิญญาณก็ยังมีอยู่ โดยไม่มีการแยกความเชื่อเรื่องผีออกจากพุทธศาสนา จากพิธีกรรมความเชื่อเกี่ยวกับผีและพุทธศาสนา จึงเป็นจุดกำเนิดศิลปะการฟ้อนรำประจำของจังหวัดนครพนม
โชว์ที่ 10 ฟ้อนมโนราเล่นน้ำ เป็นการฟ้อนที่ตัดตอนเนื้อหามาจากวรรณกรรมพื้นเมืองอีสานล้านช้างเรื่องท้าวสีทนมโนรา ฟ้อนมโนราเล่นน้ำเป็นตอนที่นางมโนราและพี่ทั้งหกตนลงจากเขาไกรลาสเพื่อมาเล่นน้ำ เมื่อพรานบุญผ่านมาพบเข้า จึงใช้บ่วงนาคบาศจับตัวนางมโนราไป ท่าฟ้อนที่ใช้ในการแสดงชุดนี้ เป็นท่าฟ้อนมโนราเล่นน้ำได้แก่ ท่ายุงลำแพน ท่าสาวปะแป้ง ท่าอุ่นมโนรา ท่าอาบน้ำ ท่าบัวหุบบัวบาน ท่าไซ้หาง ท่าตีกลองน้ำ ท่าบินโฉบ เป็นต้นค่ะ
การแสดงชุดที่ 11 ฟ้อนภูไทบ้านโพนสว่าง เป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านของชาวภูไท ที่บ้านโพนสว่าง อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นทั้งด้านภาษา วัฒนธรรม และประเพณี ลักษณะเด่นของฟ้อนภูไทบ้านโพนสว่าง ท่วงท่าการฟ้อนอ่อนช้อย งดงาม และแสดงถึงอัตลักษณ์ของชาวภูไท เครื่องแต่งกายสวมชุดพื้นเมืองภูไท มีผ้าซิ่นลายขิด ผ้าสไบพาดไหล่ และเครื่องประดับที่เป็นเอกลักษณ์ ดนตรีประกอบ ใช้เครื่องดนตรีพื้นบ้าน เช่น แคน กลอง ฉิ่ง และฆ้อง ความสำคัญของฟ้อนภูไทบ้านโพนสว่าง แสดงถึงวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ของชาวภูไท เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมและงานบุญสำคัญในท้องถิ่น เป็นสื่อกลางในการอนุรักษ์และสืบทอดประเพณีสู่คนรุ่นหลัง ฟ้อนภูไทบ้านโพนสว่างมักถูกนำไปแสดงในงานเทศกาล งานบุญ และงานต้อนรับแขกสำคัญของชุมชน ถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และเผยแพร่ต่อไป
การแสดงชุดที่ 12 ฟ้อนละคร มีลักษณะการฟ้อนที่แตกต่างจากฟ้อนละครของชาวภูไทในถิ่นอื่น ๆ เนื่องจากเป็นการฟ้อนในรูปแบบขบวน และเดินฟ้อนไปเรื่อย ๆ ที่มีการสวมเล็บแบบฟ้อนกลองตุ้ม หรือเซิ้งบั้งไฟ ซึ่งฟ้อนละครของชาวภูไทในถิ่นอื่น ๆ จะฟ้อนโดยไม่สวมเล็บ และเป็นการฟ้อนเป็นวงไม่ขยับหรือเคลื่อนวงออกไปไหน เป็นการวาดลีลาการฟ้อนของชายหนุ่มเป็นสำคัญ ท่าฟ้อนมีแบบแผนที่ชัดเจนซึ่งมี 5 ท่าประกอบด้วย ท่าเดิน ท่าฟ้อนข้าง ท่าไกวมือสูง ท่าหมุนตัว ท่าลง เครื่องแต่งกายและเครื่องประดับในการฟ้อนละคร 1. ผ้านุ่ง 2. ผ้าสไบ 3. เครื่องประดับ เครื่องประดับที่ใช้ประกอบการฟ้อนละครได้แก่ กำไลข้อมือ กำไลข้อเท้า 4. หมวก ใช้หมวกสานทำจากไม้ไผ่ 5. ผ้าแพรหมน 6. ต้วยมือหรือเล็บ 7. ฝ้ายคล้องคอ 8. กระดิ่ง เครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดง ฉาบเล็ก โปงลาง พิณอีสาน แคน โหวด เบส กลองตุ้ม กลองยาวอีสาน เกาะ
ชุดการแสดงที่ 13 ฟ้อนย้วยกองเลง ประวัติความเป็นมา ฟ้อนย้วยกองเลง เป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านของภาคอีสานที่มีรากฐานมาจากวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ไทโย้ย ซึ่งอาศัยอยู่ในบริเวณลุ่มน้ำโขง โดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย และบางพื้นที่ของประเทศลาว คำว่าโย้ยหมายถึงกลุ่มชาติพันธุ์ไทโย้ย ส่วนกลองเลงเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงประกอบการแสดง ฟ้อนย้วยกลองเลงมักใช้แสดงในงานบุญ งานประเพณี และงานสำคัญทางศาสนา ลักษณะเด่นคือการผสมผสานระหว่างท่าฟ้อนที่อ่อนช้อยตามแบบฉบับไทโย้ย กับจังหวะกลองเลง ทำให้เป็นการแสดงที่มีเสน่ห์และเอกลักษณ์เฉพาะตัว ลักษณะการแสดงฟ้อนย้วยกลองเลง ส่วนใหญ่เป็นการแสดงแบบกลุ่ม โดยมีนักฟ้อนหญิงและชายออกมารำพร้อมกัน ท่าฟ้อนมีความอ่อนช้อย เน้นการเคลื่อนไหวที่พลิ้วไหว คล้ายฟ้อนพื้นเมืองอีสาน และการยกมือแบบอ่อนช้อย การก้าวเท้าตามจังหวะกลอง นักฟ้อนจะสวมชุดพื้นเมืองของชาวไทโย้ย อาจมีทั้งการแสดงเป็นคู่และการแสดงเป็นกลุ่ม โดยบางช่วงของการแสดงอาจมีการรำแบบโต้ตอบกันระหว่างชายและหญิง หรือมีการเดินขบวนแห่ไปพร้อมกับการฟ้อน
ค่ะสำหรับชุดการแสดงนี้มีชื่อว่าฟ้อนมหาชัยนะคะ เป็นการรำทำนองลาว ฟ้อนมหาชัยในสปป.ลาวประเทศเพื่อนบ้านของเราเองนี่นะคะ ซึ่งพี่ๆทั้ง3คนปี 4นะคะ ฟ้อนหวานจึงจิตประทับใจมากเลยค่ะ ซึ่งการแสดงในโชว์นี้ไม่มีที่ติเลย
อันนี้เวอร์ชัน
ในส่วนของนักร้องนะคะ พี่เขาร้องเพราะมากนะคะ ดนตรีก็แน่นนะคะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ